นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลตำบลทุ่งใส อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่เคารพรักทุกท่าน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลทุ่งใสเขตสอง โปรดเลือก นายสมโชค จงไกลจากขุนทองจันทร์ เรืองโรจน์คงทอง หรือน้องโชค เบอร์ห้า เบอร์ห้า เบอร์ห้าเลือกตั้งไม่ต้องเลือกคนดีมาก เลือกคนที่ซื่อสัตย์สุจริตก็พอ เต็มที่เพื่อบ้านเมือง เทศบาลก้าวหน้า มุ่งมั่นพัฒนา สรรหาความเจริญ ขอโอกาสได้ทำงาน รับใช้พ่อแม่พี่น้อง ชาวเทศบาลตำบลทุ่งใส พูดจริง ทำจริง ไม่ทิ้งประชาชน ขอเป็นทางเลือกใหม่ จริงใจ รับใช้พ่อแม่พี่น้อง โปรดเลือก นายสมโชค จงไกลจาก หรือน้องโชค เบอร์ห้า เบอร์ห้า
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก
เบอร์ห้าพร้อมเสนอในส่วนที่ขาด
เดอะทิดดอทคอม
สนับสนุนในสิ่งที่ใช่ คัดค้านในสิ่งที่ไม่ควร ขอโอกาสรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลทุ่งใส พัฒนาชุมชนให้ดีขึ้น ซื่อสัตย์ จริงใจ ชอบพัฒนา จิตอาสา ตรงไปตรงมา ต้องเบอร์ห้า เบอร์ห้า เบอร์ห้า โปรดเลือก นายสมโชค จงไกลจักร หรือน้องโชค เบอร์ห้า
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
เบอร์ห้า
ดอทคอม
เบอร์ห้า คนรุ่นใหม่ หัวใจติดดิน มีความรู้ความสามารถ ขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้อง เป็นปากเป็นเสียงให้ท่าน พร้อมทำงานทันที มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข เลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลทุ่งใสเขตสอง โปรดเลือก นายสมโชค จงไกลจักร หรือน้องโชค เบอร์ห้า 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 พร้อมเป็นคนของประชาชน เพื่อประชาชน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
หัวใจคือพี่น้องประชาชนเท่านั้น
ดอทคอม
เลือกนายสมโชคจงไกลจักร หรือน้องโชค เบอร์ห้า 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 อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลทุ่งใสเขตสอง โปรดเลือกนายสมโชคจงไกลจักร หรือน้องโชคกา เบอร์ห้า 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 ยี่สิบแปด มีนาคม เข้าคูหา กา เบอร์ห้า เบอร์ห้า เบอร์ห้า
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ทางปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคน ดี